กระถาง Channel สวัสดีครับผม เดี๋ยวนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตอนกิ่งนี่ครับ นี่คือโมกเวียดนามนะครับผม โมกมันก็จะมีหลายสายพันธุ์ครับผม ซึ่งโมกเวียดนามนี่ลักษณะเด่นของเขาคือ ใบจะเรียวเล็กครับผมนี่ครับ ลักษณะกิ่งของเขานี่ จะเรียงเหมือนก้างปลาครับผม นี่ครับเรียงเล็ก ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะมีข้อตาที่ถี่มากครับผม นี่ครับ ข้อตาถี่ยิบครับผมเหมาะสำหรับการทำบอนไซครับ เพราะว่าบอนไซของเรานี่ต้องการข้อตาที่ถี่ๆครับผม ข้อตาของเขาก็จะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ครับ แต่ว่าข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของโมกเวียดนามนี่ก็คือ กิ่งของเขาจะค่อนข้างที่จะเปราะครับผม นี่ครับ กิ่งของเขาเปราะมากครับผม เวลาเราเข้าลวดหรือว่าเราจะทำทรงนี่ เราต้องคอยระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่ากิ่งของเขานี่ค่อนข้างที่จะเปราะมากครับ นี่ครับ นี่คือลักษณะของโมกเวียดนามครับผม เดี๋ยวนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตอนกิ่งโมกเวียดนามกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ว่าขั้นตอนและก็วิธีการทำจะมีอะไรบ้างครับผม ครับผมสิ่งที่เราต้องเตรียมวันนี้ก็คือมีขุยมะพร้าวครับผม ขุยมะพร้าวเนี่ยผมจะแช่น้ำไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คืนครับ แล้วก็ผสมน้ำยาเร่งรากลงไปสัก สักฝาหนึ่งครับผม เมื่อเราหมักได้ที่แล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน จากนั้นก็ นำมาใส่ถุงแบบนี้ครับผม นี่คือจะเป็นถุงสำหรับเป็นทำเป็นตุ้มตอนครับผม นี่ครับ นี่คือการเตรียมตุ้มตอนครับผม อีกอย่างหนึ่ง ก็ต้องมีคัตเตอร์ครับผม จะเป็น มีดเล่มละบาทสองบาทก็ได้ครับ คัตเตอร์หนึ่งเล่ม แล้วก็มีน้ำยาเร่งรากครับผม แล้วก็มีเชือกฟางก็ได้ครับผม หรือว่าจะเป็น cable tie ก็ได้ครับ เอาไว้รัดตุ้มตอนครับ ส่วนกรรไกรนี่ก็จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ครับผม ลำดับแรกก็คือ เราหาต้นมาก่อนครับผม เมื่อเราได้ต้นเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็มาดูว่าตำแหน่งไหนที่เราจะทำการควั่นหรือทำการ ตอนครับผม ซึ่งผมดูแล้วต้นนี้ ผมจะควั่นบริเวณนี้ครับผม นี่ครับ โดยระยะควั่นของผม ผมจะให้ห่างประมาณ สองถึงสาม เซนครับ นี่ครับ ห่างประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ครับ ใช้คัตเตอร์ครับผม ควั่นให้รอบเลยครับ นี่ เมื่อควั่นแผลหนึ่งเสร็จแล้ว จากนั้นแผลสองวัดมาประมาณสามถึงสองถึงสามเซนครับ แล้วก็ควั่นครับ ก็ต้องระวังกิ่งมันด้วยนะครับผมเพราะว่ากิ่งมันค่อนข้างที่จะเปราะครับผมโมกเวียดนาม นี่ครับ จากนั้นกรีดครับผม กรีดนิดนึงแล้วก็ใช้เล็บครับผม ฉีกออกเลยครับ นี่ครับผม จากนั้นให้นำคัตเตอร์เลยครับ ขูดครับผมขูดเมือกๆที่มันเป็นเมือกๆออกครับผม นี่ครับขูดเลยครับ หลายคนถามทำไมถึงต้องขูดด้วยเพราะว่า ไอ้เมือกๆตัวเนี้ย เวลาผ่านไปนานๆเนี่ยมันจะประสานเป็นเนื้อเดียวกันครับผม เราต้องทำการขูดออก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการทำลายระบบล่อท่อน้ำเลี้ยงครับผม นี่ครับขูดให้เป็นขุยเลยครับ ขูดให้รอบเลยนะครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับผม อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย ที่จะทำให้กิ่งตอนของเรานำไปทำบอนไซได้ รูปทรงสวยงามมีเชฟมีเอวนี่ก็คือการกรีดครับผม นี่ครับผมจะกรีดประมาณนี้ครับผม กรีดให้ลงมาสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนครับผมกรีดให้เป็นรอยครับ เพื่ออะไร ก็เพื่อว่าเวลาที่รากเขาออกมานี่ ไอ้รอยที่เรากรีดนี่เขาจะได้บวม แล้วก็ทำให้เอวของเขานี่มีส่วนทรงองค์เอวครับผม เนี่ยก็กรีดเลยครับผม จะกี่แผลก็ได้ครับ ผมก็จะกรีดให้มัน รอบๆสัก ห้าหกแผลครับผม นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับกรีดให้รอบเลยครับ จากนั้นก็ใช้น้ำยา เร่งรากครับผม บี หนึ่ง ทำการทารอบบริเวณนี้เลยครับ นี่ครับ ทาตรงที่เรากรีดนี่ครับ ตรงส่วนนี้คือ รากเขาจะออกตรงนี้ครับผม ส่วนในตรงขาวๆเนี่ยใครจะทาก็ได้หรือไม่ทาก็ได้ครับผม แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ทาเท่าไหร่ครับ ก็จะทาบริเวณที่มันอยู่ ข้างบนแบบนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้คือส่วนที่รากของเขาจะออกครับผม นี่ประมาณนี้ครับ จากนั้นทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีครับผมเดี๋ยวเรามาห่อตุ้มกันครับ ครับผมต่อไปจะเป็น วิธีการห่อตุ้มตอนครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็เหมือนกับ การตอนกิ่งต้นไม้ทั่วไปครับผม สมมติเราได้ตุ้มตอนมาแบบนี้ครับ จากนั้นให้นำคัตเตอร์ครับผม มากรีด กรีดถุงเลยครับผม นี่ครับ พอกรีดเสร็จจากนั้นก็ทำการ แบะถุงออกเล็กน้อยครับผมนี่ครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้น เราก็นำมาห่อเลยครับผมซึ่งวิธีการห่อของผมนี่ผมจะสลับด้านครับผม นี่ ผมจะให้ท้ายขึ้นมาข้างบนครับแล้วก็ให้ตรงที่เรามัดปมนี่ไว้ข้างล่างครับผมเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาน้ำฝนหรือว่า น้ำที่เรารดน้ำนี่ลงมานี่เขาจะได้ไม่ซึมเข้าในรูนี้ครับผม นี่ครับผมก็จะคว่ำลงแบบนี้ครับ จากนั้นก็เล็งดูครับผม นี่คือ นี่คือส่วนที่รากเขาจะออกนะครับผมรากเขาจะออกตรงนี้ ให้เรานำ ตุ้มตอนมาห่อแบบนี้เลยครับผม นี่ครับ ให้ข้างล่างนี้ติดกับ ข้างล่างตุ้มตอนแบบนี้นะครับผม แล้วก็ห่อมาแบบนี้ครับ นี่ครับให้เหลือบริเวณนี้ไว้ครับผม ให้มันให้มันโดน ให้มันโดนขุยมะพร้าวครับผมบริเวณนี้เพราะว่าบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่รากมันจะออกครับผม นี่ จากนั้นก็ห่อเลยครับ นี่ เมื่อได้แบบนี้เสร็จจากนั้นก็บีบน้ำที่มันค้างออก ไปสักนิดนึงครับผม นี่ครับ นี่ครับ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วจากนั้นก็นำเชือกฟางครับผม เชือกฟางมามัดเลยครับ นี่ครับมัดให้แน่นเลยครับ ถ้าเป็นถ้ามีเคเบิลไทได้ยิ่งดีครับผม นี่ก็เป็นขั้นตอนการ สร้างวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งครับผมในการ ทำบอนไซครับ ก็คือการตอนครับผม จะได้ลักษณะนี้ครับผมนี่ ซึ่งต้นนี้เดี๋ยวผมจะ นำมาเล่นแล้วครับผมนี่ครับลักษณะประมาณหนึ่งนิ้วชี้ครับผมผมจะสร้างเป็น บอนไซต้นเล็กๆครับ ซึ่งถ้าผมตัดกิ่งนี้ทิ้งเลยเนี่ย มันก็เสียได้ครับผมผมก็เลยทำการตอนไว้ก่อน เดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอราก ตรงนี้ออก เดี๋ยวเราก็จะตัดตรงนี้ครับผมเพื่อที่จะมาเล่นทำเป็นบอนไซครับ นี่ครับ ขั้นตอนแล้วก็วิธีการ ตอนกิ่งโมกเวียดนามก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม หลังจากนั้นก็รอประมาณ สี่สิบห้าวันครับผมเดี๋ยวรากก็ออกครับ เมื่อ เราทำการตอนราก จนมีรากออกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำมาลงปลูกครับผม โดยวิธีการลงปลูกของผมนี่ผมจะสางรากออกให้หมดเลยครับผม สาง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 ให้มันแบะออกแบบนี้ครับ จากนั้น ก็นำมาลงกระถางครับผม ลงกระถางก็เลี้ยงไว้จนกว่าลำต้นของเราจะได้ ขนาดที่พอเหมาะครับผมจากนั้นค่อยนำขึ้นมาเล่นอีกทีครับผม นี่คือผมได้ ทำการ เคลียร์รากไปบางส่วนนะครับผม นี่ครับผมก็ได้จัดรากไว้ประมาณคร่าวๆครับ นี่ครับ ส่วนรากพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะจัดอีกประมาณสัก สองถึงสาม เที่ยวครับผม เพื่อที่จะได้รากที่สวยงาม แล้วก็มีโคนที่ผายครับผม นี่ครับ นี่คือการจัดรากรอบแรกครับผม ก็จะได้รากประมาณนี้ครับ นี่ครับผม นี่คือรากที่ผมจัดรอบแรกครับผม ที่ตัดตัดมาจากกิ่งตอนครับ ก็นำมาสางราก มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ จากนั้นก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับผม จนกว่าลำต้นของเราจะได้ขนาดครับผม ประมาณสักอีกสัก ลงเมื่อเราตัดกิ่งตอนเสร็จแล้ว นำมาลงปลูกนี่ก็ไว้ประมาณสามเดือนครับผม เราก็มาจัดรากอีกทีหนึ่งครับ จากนั้นก็เลี้ยงไปอีกสามเดือน แล้วก็มาจัดรากอีกทีหนึ่ง ก็จนกว่ารากของเราจะเข้าที่ครับผม นี่ครับ ของผมก็จะได้ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เราก็จะได้รากที่รอบครับผม การตอนกิ่งมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือ เราจะได้รากที่เยอะขึ้นครับผม แล้วก็ได้รากที่รอบโคนต้นมากยิ่งขึ้นครับ นี่ครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม วันนี้ก็มาสาธิตวิธีการตอนกิ่งโมกเวียดนามครับ ก็ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม สำหรับวันนี้กระถาง Channel ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับผม สวัสดีครับ